สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
เพื่อนรีแอ
เพื่อนรีแอ
ค
ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึง อี พี สี่ แล้วกับแปลรักฉันด้วยใจเธอ
แปลรักฉันด้วยใจเธอ
ในขณะที่ตั้งแต่วันพฤหัสมาเราโดน spoil กันอย่างย่อยยับ
ยับยืน
จริงโดนกันทุกคน
พังพินาศ
ไม่รอดเลย ถึงแม้จะพยายามยังไงแล้วก็ตามเพราะฉะนั้นไปดูดีกว่า
เออ
ครูไหนเขาจะออกสอบเรื่องสำนวนจีนใช่ปะ
ถ้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะ
จริง ไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย
กูไป เนี่ยรวมพวกโจทย์เก่าๆมาให้มึงลองทำดู
น้องมัน
ข้างหลังอีกแล้วลูกกู
คันเก่งมาก เกาเอง
ชิ เจ็บเองก็ต้องหายเองเนาะ
เอ อ ไม่ต้องไปให้มันเกา
โอหุ้นอ่ะเขาก็พาแฟนมาหาอาม่าแล้ว
มาจ๋า
ถ้าเต๋มีเมื่อไหร่นะ พามาหาอาม่านะ
ติวหนังสือด้วยกันทุกวันเลยค่ะมะ
เต๋มีแล้วนะน้องตาลอะไรนะ
นอนด้วยกันด้วย
ที่อามาเล่าให้ฟังอะที่มึงพามาบ้านอะ มา
คุณเป็นคนจริงใจค่ะ เขารักที่โนโซมิเป็นโนโซมิ
เชี่ย เชี่ย
เนี่ย
โนโซมิไม่เคยต้องเปลี่ยนอะไรในตัวเองเลย
โอ
ไม่เคยทำให้อึดอัดเวลาอยู่ด้วยกัน
้ย โอ้ย มึงอึดอัดกันทุกวันเลยเนี่ย
โนโซมิรู้สึกว่า
กูอัดเลยตอนนี้
คุณเป็นทั้งเพื่อนที่ดีและแฟนที่ดีมากๆเลยค่ะ
เชี่ย
โนโซมิคะ
จี้ใจดำมากค่ะโนซุมิ
กูไม่อยากให้มึงงอนเพราะเรื่องแค่นี้อะ
มันไม่ใช่เรื่องแค่นี้นะเว้ย
แล้วทำไมกูงอนไม่ได้อะ
มึงไม่มีสถานะ
เออ
กูจะไม่เป็นแบบนี้อีกแล้ว
เหมือนเขา
ยอม
ยอม
ยอมอ่ะมึง
ยอมจริง
ยอมครั้งหนึ่งคือยอมตลอดไปอ่ะ
จริงมึง
เออ
ทำไมคน
มึงกับตาล
ที่ชัดเจนถึงต้องมาเป็นแบบ
ตอนนี้ยังไงอะ
คนตามตลอดวะ
ก็เหมือนเดิมนะ
โอ้ย
ก็คือยังคุยกันอยู่เหมือนเดิม
แบบดูดูแตกสลายอะ
โอเค
เหมือนเขาก็รู้ใจตัวเองแล้วไง
พอเขารู้แล้วเขาก็ไม่ให้ความหวังอีกคนนึงไงมึงเขาก็ชัดเจนกับความรู้สึกตัวเอง
เออ เขาก็แบบไอ้นี่ไปเลย แต่อันนี้คือครึ่งกลางไปหมดอะไรก็ไม่รู้ คือไม่ไม่ได้นึกถึงใจคนที่มันโดนเหรอวะ
ตาเล็กมากเลยอ่ะคนดีของแม่
ตกลงมันตีสี่หรือ
เอไอ เอส นะคะ
อืม
แนะนำ
เป็นเลขเอยอะไร
ยิ่งเขาดูเขายิ่งคิดว่าแม่งการมีแฟนเป็นผู้หญิงคือเรื่องปกติอะ
แล้วแบบ อะไรนะ
วันนี้ไม่ตื่นหรอ
วันนี้ไม่ตื่นเหรอ
กูตื่นแล้วแต่กูแค่ไม่ได้บอกมึง
มึงหมายถึงเขาใช่ไหมใช่ใช่ไหม
โอ้
อืมอืม
โอเค
ย
มึงบ่ายอีกวันนึงอ่ะไม่ตอบไลน์อ่ะ
เต๋
โอ้เออว่ะ
ไม่ต้องเกรงใจนะมึง
อ๋อ
มาบ้านกูทำตัวตามบาย ระบายสีให้กูหน่อยดิ
เหตุการณ์ริมหาดอะกูรู้แค่เนี้ย
เชี่ยมึงแล้วมันวางข้างกันสองสีอ่ะสีแดงกับสีม่วงอ่ะแดงเห็น
เออ
โอ้ย
ปะ ต้องแดงอยู่แล้ว
ว่าเขาไม่ได้ทันสังเกตเลยด้วยซ้ำว่ามีชบาม่วงคนเนี้ยเขาไม่ได้สนใจเลย
เขาไม่ได้หันมามองเลย
เออ
ช็อก
เชี่ย กูรู้สึกแบบโฟกัสมึงตลอดเวลา แล้วครั้งที่แล้วมึงบอกว่าถ้าว่างมึงจะมาหากูใช่ปะแต่มึงก็ไปติวหนังสือกับเพื่อนที่รีสอร์ทอะ
โอ้ ยสงสารน้อง
บอกแล้วว่าหัวใจคนรอ
แล้วพอมึงบอกว่ามึงกลับมาแล้วมึงจะมาหากูทันทีอะ
อืม
มึงก็เลื่อนนัดกูไปอีกอะเต๋
ฝั่งนี้ก็รอฝั่งนู้นก็รอ
แล้วที่โอเอ๋วอะ
ไอคนที่อยู่ตรงกลางอะ
แม่งตื่นมาตอนตีสี่มึงก็ตื่นมาได้
เชี่ย
นั่นไงมึง
แล้วพอวันนี้มึงบอกว่ามึงจะมาหากูใช่ปะกูโคตรดีใจอะดีใจมากๆอะ
เขาคนจริงมากเลยว่ะ
แต่สุดท้ายกูก็มาเห็นว่ามึงอะใส่ใจกูน้อยลงจริงๆอะ
แบบพูดเลย
คนเนี้ย
ตอนนี้กูเป็นอะไรก็ไม่รู้อะจริง
อืม ไม่เคยรู้ตัวเองเลย
มึงอยากไปอยู่กับเพื่อนมึงก็ไปเต๋
แฟร์ชิบหายผู้หญิงคนเนี้ย
โคตรสุด
มึงจะได้รู้หัวใจตัวเองด้วยว่ามึงคิดอะไรอยู่
เอาแล้ว ใครล่ะมึงทีนี้
กูว่าทักมาอีกรอบ เนี่ย กลับไปก็ต้องไปเจอมึง
เป็นคนที่แบบต้องการเวลาอยู่กับตัวเองอะมึงไม่มีใครให้เวลา take time นั้นกับเขาเลย
เออ ทุกคนแบบบีบคั้นบีบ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 แล้วมันก็แบบเด็กมันไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ
อืม
แล้วมันยังหาทางออกไม่ได้อะ
เต้าหมางแปลว่าการช่วยเหลือที่กลับตาลปัตร
เออ
อ๋อ
หรือว่ายิ่งช่วยยิ่งยุ่งอะไรเงี้ย
อ๋อ โอ
หนีวะ
้
ถ้ามึงไม่อยากตื่นตีสี่แล้วอะ หรือมึงไม่อยากให้กูไปที่บ้านอะ มึงก็บอกกูตรงๆก็ได้นะเว้ย แต่มึงตอบไลน์กูได้ปะ
ไม่ต้องมากกว่านี้แต่ทำตัวปกติ
อืม
นี่มึงไม่ตอบกูทั้งวันเลยนะเว้ย
ได้ไหมอะ
ก็ไม่ใช่ทุกวันไหมอ่ะ
เชี่ย
มึงเพิ่งมาเป็นวันนี
ชีวิตกูมันก็มีอย่างอื่นต้องทำเปล่า
้
เออมึงเพิ่งมาเป็นวันนี้ มึงโอเอ๋วอะ
จะไม่ทำไม่ต้องพูด
จะไม่สานต่อนะเว้ยถ้ามึงไม่เปิดทางอะเตะอะ
ใช่เพราะเพราะตอนนั้นโอ้ยไม่ได้ชอบมัน
ใช่
เฮ้ยน่าจะไปตามมันเว้ย
ปัจจัยแวดล้อมมันเยอะเหลือเกิน ที่ทำให้เขาไม่สามารถหาคำตอบ ให้ตัวเองได้อะ
มึงเคยปะจริงๆใจมึงรู้คำตอบเว้ยแต่มึงไม่กล้าคิดหาคำตอบเพราะว่ามึงไม่อยากได้คำตอบนั้น
อืมไม่อยากรับความจริงอะ
ไม่อยากอีกแล้วเหรอ
ไม่เขาเป็นห่วงเว้ย
เชี่ย
มึงได้กลับไปดูที่กูสอนมาปะเนี่ย ทวนมีอะไร
นี่คือมึงวิ่งมาตามเรื่องนี้เหรอ
กูถามจริงเอาความจริงเต๋
แล้วทำไมวันนี้ได้คะแนนน้อยอ่ะมึงเข้าใจอะไรมึงก็ถามกูดิวะ
กูไม่เข้าใจมึง้เนี่ย
โอ ยมึงไม่อยู่ให้เขาถาม
ตอบไลน์
กูอยากช่วย
อ่ะ
กูให้ได้ก่อนค่ะ
มึง โอเคไหม
ไม่โอเค มึงทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
มึงไม่เคยเข้าใจอะไรกูเลยอ่ะ กูเจ็บ
อืม
มันคือผลลัพธ์ของความไม่ชัดเจนอะมึง
โอ้ยตายละ
เนี่ยตัดหนังสือให้
ทุ่มเทมากเวอร์แล้วยังจะแบบ
นะโอ้ย
แล้วเดี๋ยวมีคนเอาของมาฝากไว้ให้ค่ะ
โอ้
เชี่ย
ยแอบเอาของมาให้
งงเพราะไม่ได้ดูอะไม่ได้ดูสตอรี่
เออไม่ได้ดูมันบล็อกเตะไปแล้วหรือเปล่ามึง
โอ้นั่นดิ
Things I will never say
Love
โอ้ยโอ้ยทำดีมากเลยอะ
เชี่ย โอม องหญิงเพคะ โอ้ยไม่ต้องไปหาเขา
อ๋อ
มันมีแต่เจ็บอ่ะ เต๋ อ๋อเขาไม่ได้จูบคอเขาแบบเขางุ้งอ่ะเขางุ้งใส่อ่ะมึง โอ้ย โอ้ย โอ้ยกลางบ้านลูกแม่ เชี่ย
มึงรู้สึกยังไงอะทีเนี้ย
เขาทำสองรอบแล้วนะ ทำไมต้องเป็นเวอร์ชันนี้อ่ะ
万里澎湃金山就是我转念你山，
เฮ้ย
อิงช่วย
เขาหมายถึงแล้วปะเนี่ย
万里光阴我归心似箭，万里星海命运
โอ้ตกใจ
我不忍除开。
โอ้
如何如何？
ย
โคตรคิดถึงอะ
โอ้สุดท้ายแบบโอ้ยก็คือใจอ่อนตลอดไปอ่ะ
万里光阴我归心似箭，万里星海命运我不忍除开。如何如何？
ไปเล่นน้ำกันไหม
อืมทำไมความรักของเขาถึงอยู่ในที่แจ้งไม่ได้วะ
อืมต้องหลบต้องซ่อน
ไป
เชี่ย โอ้ สวยมาก โอ้ god
มันก็เป็นการหลบซ่อนอีกแล้วอะ
ใช่ อ๋อ สุดท้ายมันก็คือในที่ที่คนอื่นไม่เห็นอยู่ดีเหรอ ว่างมากอีกแล้วว่างมาก
โอ้ยตายหายใจออกได้ยังไงวะเนี่ย
ขึ้นไปเหมือนเดิม
ใช่
พอขึ้นไปอยู่ในที่แบบที่เปิดเผยอ่ะ อ้า
อืม
ดีมากแต่ใดๆมันก็ยังแบบ
มันดูหลบซ่อนไปหมดเลยอ่ะ
ใช่กูถามว่าลูกกูจะได้ยิ้มไปอีกสักกี่นาที
อืม
ไม่ได้กี่ part นะ
กี่นาที
กี่นาที
มันจะ
จังหวะออซอลูกกูนี่มัน
ดีได้อย่างนี้ไปอีกกี่ทีเตะอะ
ดีจริงๆอ๋อ
โอ้ยแล้วถ้ามึงทำน่ารักอย่างนี้กับเขาแล้วมึงกลับไปเป็นอย่างนั้นอีกกูจะตีให้ตายเลยนะ
เอาไงต่อดีอะ
ไม่ต้องรอถึงมือมึงเลยมือกู
เรื่องอะไรอ่ะ
ไอ้ขาจะกูฟาดให้
ก็เรื่องของเราไง
อื
กูไป
ม
เป็นเพื่อนมึงไง
โอ้
นี่ไงคือแบบกูรู้สึกว่าที่น้องถามมันไม่ใช่ว่าแบบจะเป็นแฟนเลยหรือว่าจะอะไรนะแต่มึงอะชัดเจนกับกูหรือยัง
อืมแต่หมายถึงว่าเรา เออ
อีนางตัวดี
ไม่ได้อีลูก้
ไม่ได มึงทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้ววะ
กูจะตี
แค่มึงยอมรับใจตัวเองแล้วทำอะไรกับเขาไม่ได้แปลว่าทุกอย่างมันเคลียร์นะเว้ย
เออ
มึงยอมรับกับทุกคนด้วยค่ะอีลูก
ก็เป็นเพื่อนกันไงพูดออกมาได้
เฮงสวย
เพื่อนกันเราทำแบบเมื่อกี้เนี้ยเหรอ
เออ
นั่นน่ะสิ
มันจะเป็นอะไรอ่ะ friend with benefit เหรอ
ไม่ได้
โอ้ตายแล้ว
กูขอโทษ
ทำไมอะกูผิดอะไรอะ
มันพูดอีกแล้วอ่ะ
คือกูจะไม่ทำอีก
กูก็รู้สึกอะ มึงก็รู้สึกอยู่แล้วอะทำไมอะ
กูจะไม่ทำอีก
แบบนี้อะ
เนี่ย
อะไรค่าเลยอ่ะ
ไม่เอาแบบนี้ได้ไหมอะขอร้องได้ไหมอะ ขอเถอะ
เดี๋ยววันหนึ่งกูก็เลิกรู้สึกกับมึงอยู่ดีอ่ะ
อืม
พูดออกมาได้ไงวะ
แล้วที่ผ่านมาคืออะไรอ่ะ
มึงไม่ต้องเป็นเพื่อนกับกูอีก
อย่ามารู้ตัวเมื่อสายแล้วกันเต๋ ทำแล้วเจ้าเสียใจแล้วทำทำไมวะ
กูว่ามันยากสำหรับเขาอ่ะมึง
อืม
แต่เขาไม่ควรทำแบบเมื่อกี้เว้ย
เออถ้าเขาคิดว่าเขาจะแบบถ้าเขาคิดว่าเขาจะเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมอ่ะ
มันเกินไป คำพูดเขาอะ
เขาก็ไม่ควรทำแบบเมื่อกี้อ่ะ
เนี่ยมึงเขาเสียใจมากนะเว้ย แต่เขาเป็นคนเลือกอะ
อืม
มีปัญหาอะไรอ่ะ มีอะไรก็บอกแม่สิ
พ่อกับแม่ภูมิใจในตัวลูกไหมอะ
ภูมิใจสิลูก ภูมิใจทุกวันนั่นแหละ ไม่มีวันไหนที่พ่อกับแม่ไม่ภูมิใจหนูหรอก ทำไมถึงคิดแบบนั้นนะ
เหมือนแม่กูเลย
โอ้เพื่อนรัก อืมน้อง
อย่าถ่ายรูปนะ
โอ้ย
มึงไม่สอบวะ อืม ลงเหรอ มึง
อีเหี้ยพีคมากนะอีเหี้ย
มึง
กูว่าที่บ้านน่าจะรู้อยู่แล้วแต่แค่ไม่รู้ว่าแบบ
ลบ
ลบ
ว่า
ทันไหม
แคปในความคิดเขาว่าทำไมทำไมกูต้องมานั่งทำอะไรแบบนี้วะ
เขาก็เป็นแค่คนคนหนึ่งอ่ะมึง
เป็นคนคนหนึ่งเหมือนกันอะ ทำไมต้องคอยมาแบบ
เขาไม่ได้อยากเป็นผู้หญิงอะมึงเอาจริง
ระแวงระวังเออใช่กูคิดแบบนั้น สี่
เฮีย
เอาแล้วไอ้สัส
อีเหี้ย
โอ้กูไม่อยากให้เห็นเลยอ่ะ
ไอ้เฮีย ถ้ามึงขอเขาคบนี่กูตัน
มึงบอกรักกูหน่อยดิ
อืม
บอกเถอะ
อืมกูสงสารสมั
สับสนไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
ยสงสารไอ้ตาล
แล้วทำไมมึงถึงใช้เขาเป็นเครื่องมือในการหาความรู้สึกตัวเองวะ
เอ อ
อืม กูรักมึง
ถ้ามึง กูกลัวไง
ชัดยัง ชัดยัง
มึงทำแบบนี้ทำไมวะเต๋ เป็นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
เอ
เออ
อ
ไอ้เหี้ย
กูแค่อยากรู้ว่ากูยังรักมึงได้อยู่ไหมอะ
อืม
กูว่ากูจะไม่สอบแล้ววะ
โอ้ย
กูคงทำงานที่รีสอร์ทเลยอะ
อุ้ย
เขาเลือกรักคนถูกแล้วอะมึงตอนแรกอะ
กูเหนื่อย กูแค่อยากให้เวลามันผ่านไปเร็วๆอะ ทำไมคนเรามันต้องเกิดมาเจ็บปวดด้วยวะ
อืม
โอ้
เอาแล้ว
มีอะไรว่ามา
เพื่อนก็เลือกมาถูกวันเนาะ
บอกกูเมื่อวานได้ไหมอ่ะ
อาทิตย์ที่ผ่านมา โอเอ๋วแม่งไม่ได้ไปเรียนเลยเว้ย ทั้งที่โรงเรียน แล้วก็ฟูหนามาซื้อด้วย
กูว่าไปหาโอเอล
มันก็บอกกูว่ามันจะไม่สอบเข้ามหาลัยแล้ว
บีบมาก
เดี๋ยวรอเซ็นชื่อยืนยันสิทธิ์นะคะ นักเรียนก็แค่เซ็นชื่อตรงนี้เท่านั้นเอง
คือกลับบ้านจะไปบอกหมามาว่าอะไร ว่าเขา
ใช่ครับ
ก็อด
โอ้ตาย โอ้นั่นสิ
อี พี ห้าเหลืออะไรให้กูบ้างอะ
เออนั่นดิ
ลูกสอบติดแล้ว เขาเรียกตัวสำรองอ่ะ ไอเต๋มันปิดโทรศัพท์ไปแล้วเหรอวะฟิลิป ไม่มีแล้ว
ว่าโอเอ๋วจะโมโหเตะป่ะว่าแบบ
ทำอย่างนี้ทำไม
มึง
เออ มึงก็โทรไปเรื่อยๆแล้วกันได้เรื่องไงบอกกูด้วย
เออมึงคิดว่ากูจะสอบไม่ได้เหรอ
แต่มึงไม่สอบแล้วอะ
ตาลตาล
อืมไม่ไม่มีเบอร์นะ
โอเอ๋วโทรหาตาลเหรอ
เราโอเอ๋วเพื่อนเตนะ คือเรามีเรื่องเต๋ไม่สบายใจอะอยากให้ตาลช่วยหน่อย
กูทำอะไรได้อีกนั้นกู
ดู
กูอีกแล้วเหรอพวกมึงเห็นกูเป็นไรนี่
หรอ มึงสงสัยเรื่องเต๋กูเหรอ
กูอยู่ในสถานะนั้นเหรออีเต๋สงสัยเรื่องมึงกูเหรอ
กูเหรอ
นักศึกษามาแล้
โอ้ยเขาเรียกนักศึกษา
ว
เล่นใหญ่เล่นโตมาก
ตึงเลยแม่
ไม่ได้มาดี
ตึง
อืม
ไม่ได้มาดี
เลยแม่ เจ็บหัวใจมากเลยว่ะตอนเนี้ย
มึงทำให้เขาขนาดนี้เลยเหรอคือสิ่งที่ตันคิด
เออ
เนี่ย
โอ้ย
Oh my god
เขามากันเป็นคู่เลย
คนละเทคแน่เลย เชี่ยคนละเทค
เออ ขอโทษนะคะ คือ หนูกับเตไม่ได้เป็นอะไรกันค่ะ เราเป็นแค่เพื่อนกันค่ะ
โอ้ยกูตกใจคิดว่าจะพูดเรื่องอื่น
มึงพูดทางน้ำตา
ผมเหนื่อยมากเลยมะ
โอ้โห
ขอตัวไปพักก่อนดีกว่า
มึงไม่พูดกับตาลสักคำเลยอะ
เออแล้วคือแบบ
จังหวะแบบ
ตั้งแต่มานี่คือไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
ทำไมไม่ปฏิเสธไปว่าไม่ได้เป็นอะไรกันอ่ะ มึงก็คนอื่นเขารู้เหรอว่ามึงเป็นอ่ะแต่
พูดเหี้ยอะไรมึงวะ กูได้เป็นเหี้ยอะไรทั้งนั้นอะมึงกลับบ้านไปก่อนได้ปะวะ
กูรู้สึกเหมือนที่ผ่านมา กูโดนมึงหลอกใช้มาโดยตลอด แต่ในเวลาเนี้ย มึงกำลังทิ้งสิ่งที่มึงมาให้กับคนหนึ่งเนี่ยนะ
มึงทำถึงขนาดนั้นอะ
มึงทำร้ายกูอะกูไม่ว่าหรอกเต๋
อืม
มึงทำร้ายตัวเอง
แต่ตอนเนี้ยมึงกำลังทำร้ายตัวมึงเอง มึงไม่ต้องมาขอโทษกูหรอกนะเต๋ เพราะคนที่มึงควรจะขอโทษอะ คือแม่มึง
มีอะไรลูก
เกิดอะไรขึ้น
โอ้ยแต่เขาก็ห่วงลูกอะ
โอ้
เตลสิทธิ์ให้เพื่อนอะ
เชี่ย
เต้ทำไมทำอย่างนั้นล่ะ
ใช
แล้วถ้าสุด่ท้ายอ่ะสอบไม่ติดหรอกฮะ
อืม
เราจะทำกันยังไง ไปแสดงเป็นหยงเจี้ยนไปเก็บเงินให้โกใช้น่ะ มาสอนนะลูกไม่เสียดายเงินเหรอ กินข้าวก็ไม่เป็นเวลา บ่นปวดท้องปวดท้อง กินยาหน่ะมากกว่ากินข้าวแล้วฮะ
แต่ก่อนหน้านี้ก็คือเราไม่เคยเห็น part ความแบบพยายาม
นี่
ใช่ใช่
ของเต๋
ไหน
ใช่เพราะ
เลยไง
ไหนบอกว่าจะให้อาม่า
มันผ่านไปแล้วไง
เพราะว่าทุกคนพูดว่าเต๋เรียนเก่งเต๋
ภูมิใจไงทำไมไม่เอาอย่างโกหุ่น
เออ
เก่งนู่นเก่งนี่อะแต่จริงๆก็พยายามมาตลอดเหมือนกันใช
เขา ฮะ
อืม่
วันนี้วันสอบติดอ่ะมาจะให้หนูทำยังไงอ่ะ
ตอนนั้นอีกแล้ว ชุดนักศึกษา มาเมามาเกนี่
โอ้
เชี่ย
โหแล้วค่าเทอมคือแพงมากอ่ะ
เครียดว่ะ เอ้ยมึง
อันนี้
คือโอเอ๋วเขาแบบ เขาประชดหรือเขาโกรธจริงหรือยังไงวะ
โอ้ยเก๋
เออ
เชี่ยแรงมาแรงกลับ เขาโกรธมึง
เออแบบจะให้กูเอาฝันมันมาง่ายๆเหรอวะอย่างเงี้ยแบบมันก็เป็นสิ่งที่มันพยายามมาเหมือนกันอะ
ไม่แต่ประเด็นคือมึงพูดว่ามึงจะไม่ทำแล้วไงเขา
เออที่เขา
อืม
ถึงเลือกที่จะทำแบบนี้
ทำอ่ะ เพราะมึงพูดว่าเหมือนจะไม่ไปสอบแล้วอ่ะ
ทุกแม่งแรงแบบ
ไม่จบ
ก็คือไม่เอา
อืม
โอ้ย นี่เหรอคนเจ็บ
แต่ก็ไม่แปลกหรอกที่โอ้เอ๋วจะคิดแบบเนี้ยเพราะว่าแบบเต๋มันก็เป็นนิสัยแบบ นึกออกปะ
เอาชนะ
เออแบบชอบเอาชนะ
ไอ้เหี้ย
มันคือการแบบให้เขาไปแล้วอะมึง
อืม
แฟลชการ์ดก็ให้เขาไปหมดทั้ง
คือให้ไปหมดแล้ว แล้วกูขาดอะไรอ่ะ
ไม่เหลืออะไรเลย
อืม
เราให้ไปเขาไม่เอาด้วยนะ
แบบสิ่งของเหล่านี้ที่กูให้ไปอะ มันไม่
เขาไม่เหลืออะไรเลยจริงๆนะเว้ยเพราะโอเอ๋วก็บอกว่า ไม่ต้องมาเป็นเพื่อนกันอีก
ใช่คือกูอะเข้าใจฝั่งโอ้เอ๋วนะที่แบบทำแบบอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบ
ตัดไปเลย
คือมันเหมือนมันเจ็บมาเยอะมากแล้วอ่ะ ก็เลยตัดออกเลย อะไรอ่ะ
ที่โอเอ๋วเขียน
อ๋อ
ต้องไปสอบ
หอ มันคือศูนย์สอบกลางอะ
ใช่ใช่มันคือรอบสอบแอดมิชชั่นอะไรอย่างงี้ปะ
เรื่องที่มึงอยากสารภาพอะ คือ
เป็นอะไร
กูทำไม่ได้อะ
กูว่า
คุยกับกูได้ เอ๊ะชอบโอเอ๋วะ
อุ้ยน้องเขาพูดอ่ะ อุ้ยแต่กูก็ไม่คิดว่าเขาจะพูดกับโกฮุนนะ
คุณ
เขาแบบร้องไห้ในห้องสอบ
ในห้องสอบอะเป็นศูนย์สอบกลาง
แพท
เออคือมารวมกัน
เชี่ยแล้วเขาจะได้คะแนนได้ไงอะกูว่าพัง
อืม
คือไม่คิดว่าตอนจบ part เนี้ยจะเป็นแบบนี้เว้ย คิดไว้แค่ว่าเตะสละสิทธิ์โอเอ๋วก็คงโกรธแต่ไม่คิดว่าเฮียกูไม่เอาด้วย
ที่โอเอ๋วโทรหาตานะเราคิดว่าแบบ
เป็นห่วง
ด้วยความเป็นห่วงแบบเป็นห่วง
อืม
แต่สุดท้ายอ่ะ ถ้าศาลว่าโอเอ๋วจะไม่สอบแล้วอ่ะ ไม่ไปถึงเตะอ่ะ เตะจะไม่สละสิทธิ์เว้ย
เขาใช่เขาจะไม่สละสิทธิ์
เพราะเขาก็ยังคิดว่าโอเอ๋วอ่ะอ่านหนังสือสอบแล้วจะทำได้เว้ย
สอบ
คือโอเอ๋วก็ไม่รู้ว่าเพื่อนไม่บอกเว้ย
ไม่รู้หรอก
ใช
และกูก็รู้สึกว่าเพื่อนก็ไม่ควรบอกในจังหวะนั้นเหมือนกันอะ
่ ใช่
มึงมันคือเช้าวันที่เขาจะบินไปยืนยันสิทธิ์อะ
ใช่ มึงต้องการให้เขาทำอะไรเหรอ
ไม่มีเวลาให้เขาไต่ตองด้วยนะเว้ย
เออแล้วมันก็ปัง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 เข้ามา
มันเป็นการตัดสินใจที่เอากลับมาไม่ได้ ทำไมเลือกวันนั้นวะ คือกูไม่รู้จะโกรธใครอะตอนเนี้ย โอเอ๋วไม่ผิดนะเว้ยที่พูดกับบาสแบบนั้น
ใช่
เพราะเขาแบบพังหมดแล้วทุกอย่างจริงๆ บาสก็ไม่ผิดที่ไปพูดกับเพื่อนแบบนั้น
อืม
แต่ผิดที่เป็นวันนั้น
ทำไมอยากรู้มากว่าทำไม
เออแล้วมันไม่ใช่เป็นวันนั้นตอนกลางวันตอนเย็นมันคือเช้าแบบแบบ
เช้า
มึงไป
มึง
มืดอะ
ทำอะไรกัน
มึงจะต้องบอกวันนี้เลยเหรอ
โอ้ โอ้
ว่าถามว่าเขาบอกว่าเขาบินไปวันเนี้ยเดี๋ยวเขาก็กลับมาตอนเย็นมึงบอกตอนเย็น
เหรอ เออ
ใช
ก็ได
เออ่แบบมันยังเหลือเวลาอีกอะ
้
ที่จะสอบแอดมิชชั่นอีกอะ
ที่เออกว่าจะสอบ admission คือมึงเหลือเวลาที่จะคุยกับโอเอ๋วอีกอะแต่ว่าวันนี้คือวันที่กูจะต้องไปยืนยันสิทธิ์อะ
ใช่ ทำไมต้องเป็นวันนี้ เป็นงง
มึงเข้าใจปะ
กูว่าเขายังไม่อคติหรอก โอเอ๋วอะแต่เขาเสียใจมากๆว่าแบบที่เขาจบกันอะเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะเว้ยที่เขาบอกว่ากูผิดอะไรอะ
อืม ใช่ ไม่ต้องมาทำดีให้กูแล้วอะยิ่งทำดียิ่งแบบ
มันไม่ move on
เออมันไม่ move on ไง
แบบมึงไม่ปล่อยกูไปเหมือนกันอะ
เออ
คือลูกกูอะพังอยู่พังพินาศกูยกให้มึงไปหมดแล้วอะคือไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆที่แบบเนี่ยคือสิ่งที่แบบกูรู้สึกว่ากูให้ได้อะไม่ใช่สิ่งที่มึงต้องการอะ
อืม ใช่มันไม่ใช่สิ่งที่มัน
ใช่
เออ
ต้องการไงมึง
สิ่งเดียวที่เขาต้องการคือสิ่งที่มึงให้ไม่ได้เว้ย
ใช่
อืมคือกูให้ไม่ได้อะแต่ว่าเนี่ยกูให้ได้แต่ว่ามึงไม่เอาอะ
ตอบโจทย์ผิดผิดอย่างกันอ่ะมึง
เออ กูกลัวลูกสอบไม่ติด
กูว่าโอเอ๋วติดแต่ว่าเตไม่ติด แล้วเราจะยังไงต่อ
เบสซีน
โอ้โห
best scene ของดิฉันคือฉากใต้บันไดรู้สึกถึงแบบความท่วมท้นนะ แต่แบบทำไมต้องทำลับหลังคนอื่นทำไมเรารักกันในที่เปิดเผยไม่ได้ เหมือนตอนดำน้ำเหมือนกัน
อืม
อยู่ข้างบนจูบกันไม่ได้หรอ จนสุดท้ายคือแบบเป็นเพื่อนกันไงดีอยู่แล้ว แล้วประโยคก็คือเดี๋ยววันหนึ่งกูก็เลิกรู้สึกกับมึง
เอออันเนี้ยอันเนี้ยจริง
เอออันเนี้ยเฮียจริง
อ่ามึงเลยกูรู้ฉากไหน
กูว่าถ้ากูพูดอ่ะมันอาจจะเป็นฉากที่มึงน้ำตาคลอก็ได้นะมามาที่บ้านเตะอะ
อ๋อ
ที่เขาพูดถึงแบบว่าสิ่งที่ลูกพยายามมาทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยแต่
Best scene ปะชิ
เป็นซีนที่น้องจบกับทุกอย่างกับเต๋แล้วอะแล้วเหมือนน้องก็กลับไปที่บ้านใช่ไหมเป็นซีนที่คุยกับพ่อแม่อะมัน broken down ไปหมดแล้วแล้วเขารู้สึกว่าเขาแบบเขาผิดอะไรมึงถึงทำอย่างเงี้ยกับกูอะ
อืม
insight เหี้ยๆเลยอะของคนที่แบบชอบเพศด้วยกันเองอะเออเพศเดียวกันเองอะเออกูชอบประโยคที่เขาถามว่าแบบ
เพศเพศเดียวกัน
ลูกแบบ
ภูมิใจในตัวลูกไหม
ภูมิใจในตัวลูกไหมอะไรเงี้ยกูรู้สึกเออคือไม่รู้หรอกว่าพ่อแม่เขาแบบถ้ามารู้แล้วยังจะรู้สึกว่า
ยังภูมิใจอยู่ไหม
ยังภูมิใจอยู่ไหมอะไรเงี้ยซีนที่น้องใส่บราโคตร symbolic เลยอะแบบเฮียกูเป็นบ้า
เจ็บ
สติแตกไปแล้วอะ
อะไรวะเอออะไรเงี้ยเออเศร้าอ่ะมึงเอออันนี้เป็นซีนที่แบบรู้สึกว่าน้ำตาคลออะไรเงี้ยเพราะปกติจะเป็นคนที่ดูหนังแล้วแบบไม่ค่อยร้องไห้อันนี้คือแบบกินใจ
แต่ว่าภาพรวมของ อี พี นี้
โอ้ยุ่งเหยิงมากเวอร์
เต๋อยู่ตรงกลางแต่คนรอบข้างอะชัดเจนหมดเลย
ใช่ยกเว้นตัวมัน
อืม
แต่คนที่เจ็บอะเจ็บเพราะอีคนเนี้ยแม่งไม่ยอมรับความจริงเว้ย
เอง อืม
แต่ถามว่าตัวเขาแบบท้ายที่สุดเจ็บไหมเขาก็เจ็บไหมมึง
เขาพยายามพยายามอยู
ไม่ใช่
่
ที่เขาเจ็บมันเกิดจากอะไรก็
ก็
ตัวเขา
ตัวเขาเอง
ตัวเขาเอง
เองเออ
จุดจบของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรก็จะต้องรอดูใน อี พี หน้านะคะ
โอ้ ไม่แล้วคือกูอะคิดภาพไม่ออกเลย
ห้า part ร้องไห้ไปแล้วสามนะ อี พี เนี้ย
ว่าแบบมันเหลืออีกแค่ตอนเดียวถูกไหมแล้วมันจะจบยังไงวะ
ไม่น่าจะได้ไปแหลมพรหมเทพ
ตัวอย่างตอนต่อไป
จริง
ตัวอย่างตอนต่อไปก็คือแบบทำทำไมเหมือนพี่มาผูกปมเพิ่มหรือว่าตอนจบพี่จะเอากรรไกรตัดเลย
อุ้ย
ชึบ
ก็รอชม อี พี จบนะคะพร้อมกันทั่วประเทศไทยวันพฤหัสสองทุ่มตรงทาง
พฤหัส
LINE ทีวี Original ดู
หลายทีวี
React วนในช่องของเราได้นะคะ
มามุดออยวงกลมไปกับเรา
ช่อง Puenreact ค่ะ พี ยู อี เอ็น อาร์ เอ เค มี Facebook ด้วยนะคะไปกดไลค์กันได้ค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรสามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างเลยนะคะเราจะค่อยๆทยอยทำให้นะคะทุกคน
อืม <laughs>
ความรักดุจเหวลึกค่ะทุกคนบ๊ายบาย
โอ้ ยสวัสดีค่ะ